เมื่ออ๊ะอายสกุณาพรออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะทำเอาแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนพี่น้องคะตั้งกับแบบจับจ้องว่าเกิดอีหยังขึ้นกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ซึ่งก้อนหน้านี้ค่ะน้องอายนะคะได้โพสต์โพสต์แม่แม่คงสิเห็นแล้วนะคะ หลายคนแล้วบ่มีอีหยังมากมายค่ะ โพสต์ไปตามประสาเด็กน้อยนั่นแหละค่ะพี่น้องประสาเด็กนะคะ แล้วสิ่งที่ตามมานั่นก็คือแฟนคลับ เอฟ ซี คือบ่เข้าใจพี่น้องคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรหรือเปล่านะคะ น้องเป็นอะไรนะคะ ซึ่งนะคะ มีคนบอกว่าน้องน่ะคงสิน้อยใจนะคะ เกิดความน้อยใจ กลัวพ่อไม่รักมั่ง อีหยังต่างๆนานาก็เลยได้โพสต์ออกไปแบบนั้นพี่น้องคะ ออกมาโพสต์นิดเดียวค่ะ ตามประสาเด็กๆนั่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วสิ่งที่ตามมานั่นก็คือความบ่เข้าใจของแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ จนว่าญานุเพิ่นนะคะได้ออกมาโพสต์นะคะทำความเข้าใจกับอ่าที่น้องออกมาโพสต์นะคะ ญานุเลยได้ออกมาแบบนี้ค่ะญานุบอกว่าใครที่ติดตามเพจหลานสาว อย่าเข้าใจว่าใครทำร้ายอะไรนางนะครับ ความเป็นเด็กคิดอะไรขึ้นมา ก็มีน้อยใจมั่ง พ่อไม่รักมั่ง กลัวพ่อไม่รักมั่ง ตามประสาเด็กน้อย กลัวไม่เข้ากลัวไม่เข้าใจครับ รักนะหลานสาว ขี้น้อยใจจุ๊บจุ๊บว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือส่วนของญานุเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะคะ เพื่อสิจริงๆแล้วคือบ่มีหยังค่ะ ไม่มีอะไรย่านุบอกไม่มีอะไรโพสต์ไปตามประสาเด็กนั่นเองนะคะ แล้วย่านุก็บอกว่าคงสิน้อยใจนั่นแหละ เพราะว่าหลานสาวเป็นคนขี้น้อยใจค่ะพี่น้องคะ ใครที่ติดตามเพจหลานสาว อย่าเข้าใจว่าใครทำร้ายอะไรนางนะครับ ความเป็นเด็กคิดอะไรขึ้นก็มีน้อยใจมั่ง กลัวพ่อไม่รักมั่ง ตามประสาเด็กน้อย กลัวไม่เข้าใจครับ อ่า รักนะหลานสาว ขี้น้อยใจจุ๊บจุ๊บประสานขานี่คือส่วนของย่านุนะคะได้ออกมาโพสต์แบบนี้ทำความเข้าใจให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้หายสงสัยค่ะพี่น้องคะว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะคะ น้องไม่มีอะไรแค่โพสต์ไปอย่างนั้นแหละค่ะ ตามประสาเด็กนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี ค่ะเข้ามานะคะ บางคนก็เข้ามาแบบเข้าใจในตัวน้องอ๊ะอาย แล้วก็บางคนก็ด้วยความห่วงด้วยความฮักความห่วงในตัวของน้องอายนั่นแหละพี่น้องก็เลยเข้ามาโพสต์แบบนี้เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้นะคะ พี่น้องคะบอกว่า อย่าปล่อยให้ความน้อยใจเกิดขึ้นบ่อยนะคะย่านุวสันพี่น้องคนที่คิดเข้าคนที่คิดเข้าใจในทางที่ดีก็ดีไปครับ รักพ่อจ๋าลูกจ๋ารักบ้านเสียงวิหกนะคะนะคะพี่น้องรักค่ะคิดถึงคุณย่าค่ะ ค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ เดี๋ยวนางก็เข้าใจนะคะ นี่คือคนที่เข้ามาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายนะคะ พี่น้องคะแล้วก็คนที่อ่าเข้าใจนั่นแหละพี่น้อง รักรักนะคะ น้องอ๊ะอายคนเก่งนะคะ โอเคค่ะ รักเหมือนกันค่ะ พูดถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะน้อยใจพี่น้องคงคงจะน้อยใจคงจะนอยนะคะ ในความรู้สึกบางอย่างนะคะ ที่น้องอ่ามันเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นปุ๊บก็สิแบบโพสต์ไปเลยจังซี่ค่ะพี่น้องโดยที่บ่บ่คิดอ่าให้มันถ้วนทีนะคะ เพราะว่าเฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อยนั่นแหละค่ะพี่น้องสรุปแล้วเรื่องนี้นะคะกับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ก็บ่ต้องเป็นห่วงค่ะ คือบ่มีอีหยังจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าญานุเพิ่นออกมาเว้าแบบนี้แล้วนะคะ ไม่เป็นอะไรเข้าใจค่ะ รักเสียงวิหกทุกคนค่ะ พ่อนกมัวไปทำหล่ออยู่ น้องเลยน้อยใจมั้งว่าซั่นค่ะพี่น้องบางคนนะคะเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้ พ่อจ๋ารักหนูมาก อย่าคิดมากนะคะ คนเก่งของพ่อจ๋ารักนะคะ เข้าใจจ้าธรรมดาของเด็กว่าซั่นพี่น้อง อืม คงสิน้อยนั่นแหละ น้อยใจนั่นแหละค่ะ พี่น้องคะรักนะคะ เด็กน้อยนะคะ โอ้แม่ๆหลายคนค่ะ อาจจะคิดถึงพ่อจ๋าเลยน้อยว่าซั่นพี่น้องคะอืมนี่คือเป็นบางส่วนของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่เพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้ทำให้แฟนแฟนคลับ เอฟ ซี บางคนบ่เข้าใจค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งก็เป็นห่วงเป็นใยนั่นแหละค่ะ สรุปสั้นๆนะคะ เรื่องนี้ก็บ่มีอีหยังมากมายค่ะพี่น้องไม่มีอะไรเลยแค่อ๊ะอายสกุณาพรคงสิน้อยนั่นล่ะน้อยพ่อจ๋าคงจะคิดฮอดพ่อนั่นล่ะพี่น้องนะคะ คนที่เข้าใจนะคะ อย่างแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนค่ะ เขามาอ่าคอมเมนต์เยอะมากพี่น้องสำหรับเรื่องนี้นะคะ บอกว่าแค่นี้พ่อจ๋าก็รักหนูที่สุดแล้วลูก อ่า พ่อไปทำหล่ออยู่ เดี๋ยวพ่อก็จะกลับมานะคะ คนเก่งว่าสันพี่น้อง เด็กผู้หญิงจะเข้าใจเข้าใจ เด็กผู้หญิงจะเข้าสู่วัยรุ่นฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลง ผู้ใหญ่ต้องเข้าใจและใส่ใจค่ะ วัยนี้จะเริ่มเป็นวัยว้าวุ่น อารมณ์จะเปลี่ยนแปลงง่ายค่ะว่าสันพี่น้องนี่คือบางคนเพิ่นก็อยากให้เข้าใจในตัวน้องนำนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะนะคะ คงคิดถึงพ่อมากๆค่ะยะนุเอ็นดูนางว่าสันพี่น้อง อย่าทำให้น้อยใจบ่อยนะคะ บางทีเด็กเขาแยกแยะไม่ได้ว่าอันไหนหยอก อันไหนจริง ใช้ความน่ารักเมตตากับนางนะคะ นี่พี่น้อง หลายคนได้พี่น้องที่เข้าใจนะคะ เข้าใจจ้าธรรมดาของเด็กมีมั่งล่ะค่ะว่าสันพี่น้อง อืม รักนะนาคีน้อย รักนะคะ คนเก่งของพ่อจ๋าย่านุจ๋ารักรักรักค่ะลูก ไม่ใช่ว่าเด็กไปได้ยินข่าวว่าพ่อ ไม่ใช่ว่าเด็กไปได้ยินข่าวพ่อในทางจะมีคนมาแย่งความรักไปจากเขาหรือเปล่าจ้าว่าซั่นอันนี้ก็อันนี้ก็ต่างมุมมองเนาะค่ะพี่น้อง อ่า ถึงว่าเด็กน้อยเพิ่นก็ความหมายก็ประมาณว่าคือแม่น้องได้ไปยินข่าวได้ยินข่าวคนเว้ามาแบบนี้จั่งซี้ค่ะพี่น้อง น้องคนคงคิดถึงพ่อจ๋าอยากจะนอย น้องคงคิดถึงพ่อจ๋าอาจจะนอยทุกคนรักหนูนะคะว่าซั่นพี่น้อง ก็คิดอยู่ว่าอ๊ะอายนอยอะไร ถึงลงสตอรี่แบบนั้น ที่แท้น้อยใจพ่อเหรอลูก ไม่ต้องน้อยใจพ่อจ๋ารักหนูที่สุดจ้าว่าซั่นพี่น้อง อืม ความเป็นเด็กค่ะ เข้าใจค่ะ เด็กผู้หญิงเขาจะมีอารมณ์ที่ละเอียดอ่อนกว่าเด็กผู้ชายหลายคนค่ะ หลานสาวก็เป็นค่ะ ที่บ้านมีหนึ่งคนค่ะว่าซั่นพี่น้อง เป็นอารมณ์ที่แบบบางช่วงบางตอนของเด็กน้อยกำลังเข้าสู่วัยที่แบบฮอร์โมนกำลังเปลี่ยนแปลงค่ะพี่น้องเพิ่นออกมา โอโอกอดกอดรักนะ เด็กดื้อว่าซั่นค่ะ เห็นอยู่ค่ะหลานสาวคงนอยพ่อจ๋าที่หายไปนาน ย่าหนูต้องพาหลานสาวไปเที่ยวบ้างนะคะ พ่อจ๋ารักอ๊ะอายสุดหัวใจเลยจ้าว่าซั่นพี่น้อง อืม พ่อจ๋าก็ต้องรักนางเพิ่มขึ้นไปอีกสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ชดเชยให้นาง เห็นบ่พี่น้อง อีหล่าคิดฮอดพ่อจ๋าตีว่าซั่นค่ะ วัยฮอร์โมนกำลังเปลี่ยนแปลงจะเข้าสู่วัยรุ่นช่วงแรกพ่อจ๋าย่าจ๋าเป็นกำลังใจให้หลานสาวอ๊ะอายนะคะว่าซั่นพี่น้อง ค่ะ นี่คือคนที่เข้าใจในอ่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็มากมายหลายคนเนาะค่ะพี่น้องคะสรุปแล้วเรื่องนี้นะคะ พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะบ่มีอิหยังมากมายค่ะบ่มีอิหยังเกิดขึ้นค่ะ ขอให้เข้าใจน้องก็คงจะน้อยเรื่องพ่อจักหน่อยนั่นล่ะคงสิคิดฮอดพ่อจ๋าน่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะจั่งใดก็แล้วแต่จั่งใดก็ตามแต่ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี สบายใจได้ค่ะบ่มีอิหยังเกิดขึ้นนะคะ ฝากไว้พี่น้องส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ